ตาดูหูฟังและฟังให้จบและดูให้จบนะครับ คลิปมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ใช้งานเครื่องเลื่อยอยู่นะครับ ก็ดูเอาไว้นะครับมาดูกันตัวนี้นะครับ ติดยากนะครับ เห็นไหม เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มันติดยากมากนะนึกภาพ ฟังเสียงนะครับ ไปพร้อมๆกันว่าเครื่องมันจะต้องทำแบบไหนนะ ในเมื่อเครื่องมันติดยากแบบนี้นะก็มาถอดอันนี้ดูนะครับ ดู โอ้ นี่รอยเขาอัดกาวมานั่นเนี่ยแต่เราเห็นอย่างนี้ปุ๊บก็แสดงว่าเครื่องตัวนี้น่าจะ ผ่านมือหรือว่าอะไรใครมาแล้วแหละ ผมก็จะมาดึงเครื่องดู โอ้เครื่องแน่นดีอยู่นะ ผมมาเช็คดูกำลังอัดนะว่ากำลังอัดของเครื่องอ่ะมันแน่นดีไหมนะครับพอหลังจากที่ดึงตึกตึกตึก ตึกอย่างนี้ก็เครื่องเนี่ยคือผ่านละ เหมือนจะโอ้อยากได้ละเครื่องตัวนี้แน่นตึ๊บเลยทำไมถึงไม่ติด ทำไมถึงไม่ติดหรือว่าติดยากนะ อย่างที่ช่างคม โชว์ไปเมื่อกี้นี่นะคือดึงโชคแล้วพอเราจะมา สตาร์ทเนี่ยจริงๆเนี่ยเครื่องมันไม่ติดเลย เสียงมันไม่ให้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูหัวเทียนก่อนอันดับแรกนะครับ อันนี้คือวิธีไล่นะ วิธีไล่นะครับนี่เห็นไหม หัวเทียนเนี่ยค่อนข้างที่จะแฉะหน่อยนึง นะมาเช็คไฟ มาเช็คไฟนะครับ ไฟมาเต็มนะก็เวลาดึงดูนะเหมือนมีกลิ่นบอกว่า น้ำมัน เหมือน กลิ่นที่มันระเหยออกมาทางเนี่ยมันมาบอกผมว่า เช็คน้ำมันฮะ เช็คน้ำมันเลยนะ เออรู้แล้วรู้แล้วโอ้ขอบใจมากนะขอบใจมากที่บอก อันนี้คือเครื่องเขาบอกเรานะ ให้เช็คน้ำมันได้เลยระบบไฟมาละ ทีนี้น้ำมันนะ ผมก็จะมาดูนะ ว่า น้ำมันเนี่ยมันออกตรงไหน นะ จะมาดึงดูอีกรอบนึงเพื่อเราจะเช็คเสียงหรือว่าเช็คเครื่องครั้งหนึ่งนะครับว่า มันทำไมถึงไม่ติดนะ เริ่มมีท่าทีจะติดแล้ว ทีนี้ก็ อย่างนี้ผมจะลองมาตั้งดูก่อนนะมาตั้งดูก่อนนะครับ250เนี่ย หลังจากที่ผมได้มั่นใจว่ามันเป็นที่น้ำมันแล้วทำไมถึงมั่นใจว่ามันเป็นที่น้ำมันนะครับอันดับแรกนะผมได้มาดึงดูเครื่องนะเครื่องแน่นนะ ไฟออกนะครับ เครื่องแน่นไฟออก อากาศดี อากาศดีนะ ก็เลยอยากจะลองมาตั้งดูก่อนนะครับว่ามันจะหายไหมถ้าตั้งตัวนี้หายก็คือแสดงว่าเครื่องก็ ครบสูตรสมบูรณ์แต่พอตั้งตัวนี้แล้วไม่มีการที่เครื่อง มันตอบสนองเรานะครับเราก็สามารถที่ถอดคาบูออกมาดูได้เลยนะมาดูน้ำมันได้เลยแต่ก่อนที่ผมจะถอดคาบูนะผมก็อยากจะขอทำการตั้งอย่างสไตล์ของผมก่อนนะ เนี่ยตั้งยังไง ตา ดู หู ฟัง นะ ก็เดี๋ยวเราจะลองมาทำการตั้งตรงนี้ใหม่นะเอาขันเข้าไปละผมขันเข้าให้สุดละผมจะขันออกนะ ขันออกสักหนึ่งรอบ รอบครึ่งพอ ทั้งสองตัวเลย ทั้งสองตัวเลยผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาปิดอยู่แล้วนี่ เดี๋ยวจะคลายตัวนี้ออกนะ คลายตัวนี้ออกมาหน่อยหนึ่ง แค่นี้พอ ผมจะลองทำตรงนี้ก่อนนะเพราะว่าเครื่องตัวเนี้ยผมมั่นใจนะว่าเครื่องของเขาดีจริงๆนะผมเช็คแล้วมันก็เต็มร้อยก็เลยอยากจะมาลองตั้งดูตรงนี้ นะโช้คก่อนโช้คไล่เครื่องโช้คไล่น้ำมันก่อนเพราะว่า เราทำการตั้งใหม่เราทำการตั้งใหม่แล้วก็ reset เครื่องใหม่ ต้องโช้คใหม่ โช้คปุ๊บ ปุ๊บ อ้าว อ้าว อ้าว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  อ้าว มันยังไม่ได้เห็นไหมเครื่องมันยังไม่ได้เห็นไหม ยังไม่ได้เห็นไหม มันยังไม่ได้เห็นไหม
ตั้งตัวไหนเนี่ย
ด้านหน้านะครับด้านหน้าเครื่องสไตล์อย่างนี้นะผมก็จะลองขันบีบเข้าไปสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าอาจจะคลายออกมามากเกินไปนะ ทั้งสองตัวเลยนะ ขันเข้าไปหน่อยหนึ่ง แล้วเราลองมาติดดูใหม่หนึ่ง ไม่ติดเลยว่ะ ต้องขันออก ตัวหน้าขันตัวหน้าตัวเดียวพอ เห็นไหมคือมีการตอบสนองเรานะไม่ว่าเราจะขันไปทางซ้ายหรือขันไปทางขวาถ้าขันไปทางขวาเนี่ยเครื่องจะไม่ติดเลย ปกตินี้ผมจะขันออกหน่อยนึงนะแต่นี้ ออกหน่อยนึงมันก็ยังจะติดยากอยู่ก็อาจจะขันออกอีกสักหน่อยนึง ขันออกอีกสักหน่อยนึงครึ่งรอบนะ ไอตัวล่างเนี่ย มันเอาไว้เร่งนะก็อย่าขันเข้านะขันให้มันเร่งเพราะว่าเราขันตัว นี้ออกแล้ว นะครับ ผมก็จะต้องมาขันตัวล่างเข้าเพื่อให้เครื่องมันเร่งหน่อยนึง ไล่ระบบน้ำมันให้เข้าที่เข้าทางนะครับ เห็นไหมพอเราไล่เข้าที่เข้าทางเครื่องจะเริ่มติดง่ายขึ้นมาแล้วนะครับเรายังไม่อยากเร่งเราฟังเสียงก่อน แล้วเรามาตั้งเลย เครื่องมันไม่ดับแล้วนะ เราออกหน่อยนึง แล้วเราฟังเสียงเครื่องดู เห็นไหม เครื่องมันจะนิ่มกว่าเดิมนะเห็นไหมเครื่องมันจะเดินนิ่มกว่าเดิมเห็นไหม เมื่อกี้เอาออกนะพอมันได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราลองมาแตะคันเร่งดู เห็นไหม เดี๋ยวมาไล่เอาตัวขวาเข้าหน่อยหนึ่ง เพื่อให้เครื่องมันใสขึ้น ไม่มีการวอดนะ นี่ เห็นไหม อันนี้คือการไล่นะครับ การไล่แล้วก็การจูนนะครับ ก็การจูนนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเต็มร้อยนะครับ ตอบสนองเรานะครับ ตอนนี้เครื่องนะ ค่อนข้างที่จะติดง่ายแล้ว แล้วกำเนี่ย ไม่มีการป๊อดอย่างนี้นะ มีแต่ปั้นปั้นปั้นได้เลยนะครับ ครับ อันนี้คือการจูนเครื่องให้มันตอบสนองเรา ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ เราจะเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ เราจะเข้าใจเครื่องของเราง่ายขึ้นนะครับ ดูให้จบนะครับ ดูให้จบ ตาดูหูฟัง อีกทีหนึ่งถ้าติดง่าย ติดง่ายไหม ติดง่ายไหม บอกไปแล้ว ฝากไว้ด้วยครับ